ครับรถติดติดตั้งแต่6 โมงเมื่อวานครับยังขึ้นไม่ได้ครับ เมื่อคืนปั้มกันตั้งถึงเที่ยงคืนครับ รถโฟวิวมาติดหลุมลากติดสำคัญครับติดตรงนี้ครับ อีกคันหนึ่งก็ติดอยู่เหมือนกันครับ คันมาช่วยเราก็ติดกว่าจะรถคันที่ช่วยเราขึ้นได้ก็5 ทุ่ม แล้วก็มาลากรถเราอีกขยับครับถึงเที่ยงคืนก็ยึด การดำเนินการช่วยเหลือ รอบเช้าเลยใหม่ฮะตั้งแต่9 โมงเนี่ยเอารถไถมา ก็ยังไม่ขึ้นครับไม่กระดิกเลยครับ โอ้ย เป็นดินทราย ทรายมันดูดลงไป ตอนนี้ก็ยางหลุนล้อขึ้นมาแล้ว
เปิดประตูให้หน่อยจะเอาข้าว
เอาข้าวกับข้าวไงทำกินข้าวดิกว่าจะ
ไม่กินก็
พักเหนื่อยกัน ลากได้เนี่ยทำตั้งแต่ไหนกี่โมง9 โมงเลยใช่ไหมโมงก็เนี่ย ไม่น่าเชื่อเร็วจังเลย ขึ้นไม่ได้ อันนี้ก็ได้ทีมงานเลขานายกมาช่วยนะ มาหมดเลยมาหมดทั้งตำบลเลยครับ น้องลูก็มานี่น้องลูเนี่ยโอ้โห นี่บ้านน้องลูก็มานี่เอาผู้ช่วยใช่ไหม มาหมดเลยครับอ่ะผมเด็กๆมากินขนมอัพซี่
ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้ก็ลืมลงทุน
มาช่วยนี่ เมื่อวานอะไรนะครับรถอะไรนะลีลาวานนี้
รถโฟวินครับผมเรียบร้อยไปแล้วครับพังไปแล้วครับ
พังไปแล้ว
ทีหนึ่ง
เขาขาด
รายการ10เซียนครับ10เซียนรายการ10เซียนครับ
นี่รายการ10 เซียน โอ้โหมันขึ้นยากอยู่เนาะน่าจะง่ายๆแต่ดูแบบ
ใช่ครับ เมื่อคืนนี้เหมือนนี่เลยอ่ะไอ้ศึกไอ้เนี่ย King of วินนอนอ่ะที่ราชบุรีโอ้โหเหมือนเปรียบเลย
เหมือนเลยเหรอพี่
เพราะว่าเราไม่ใช่วินจรวดครับใช้วินนอน
วินนอน
ครับผม ท็อปปิดเอาไม่อยู่เลย
เนี่ยดูเหมือนจะขึ้นง่ายๆนะแต่ดูแล้วแค่นี้เองเนี่ย